โอ้สตรอเบอรี่นะครับ ต้นสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่สดจากฟาร์มนะครับ ลูกโตๆนะครับ กล่องละร้อยแปดสิบบาทนะครับ กล่องใหญ่ร้อยห้าสิบกล่องเล็กหนึ่งร้อยนะครับ ปูม้าดอง แซลมอนดองก็มีนะครับ ราชาทะเลดองครับ ยำหอยนางรม ห้าสิบบาทนะครับ ปูม้า ยี่สิบบาทครับตัวละนะครับ มาล่าไม้ละหก สิบและก็สิบห้านะครับ
เอออันเดียวคนพูดแต่ได้มันมีถึงวันอาทิตย์
ขนมจีบต้มนะครับ จีบหมู จีบแฮม จีบปูอัด เป็นแบบต้มนะครับ ถังหูลู่ หวานๆนะครับ ผลไม้เคลือบน้ำตาล ไม้ละยี่สิบบาทนะครับ สตรอเบอรี่สดๆมีนะครับแก้วละยี่สิบห้าบาทนะครับ ยำผลไม้นะครับ ตักเองนะครับ ขนมไก่เต่านะครับ ชุดละสี่สิบเก้าบาท ไข่เต่าดั้งเดิมไข่ชีส ขนมปังปังเวอร์ ก้อนใหญ่เวอร์นะครับ และก็อร่อยเวอร์ด้วยนะครับ โอ้มีหลายรสชาตินะครับ หมูหยองมายองเนส หมูหยองมาล่า ชิ้นละยี่สิบห้าบาทนะครับ โอ้มีหลายไส้มากเลยครับ ปังว้าวว้าวปังเวอร์นะครับ
ค่ะเลือกก่อนจ้าแป้งนิ่มไส้เยอะเลยค่ะ อบสดใหม่ไม่ต้องแช่ตู้เย็นนะคะ
สดสดใหม่ๆ
มีหลายไส้ให้เลือกเลยจ้ะ
สุดคุ้มเลยนะครับยี่สิบห้าบาทครับ ลูกชิ้นปิ้งไม้ละสิบบาทนะครับ
ครับผมอร่อยมากมายเลยครับท่านร้านนี้ ลูกชิ้นเบจาเบเนื้อล้วนๆไม่โบ๊แป้งนะจ๊ะไม่โบ๊แป้ง
เนื้อล้วนๆเลยนะครับ ก๋วยเตี๋ยวผัดนะครับ บะ มีปลาหมึกย่างนะครับ
ไข่หมึกกล้วยไข่ห่อใบตองค่ะพี่ไข่แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
ก็ไข่หมึกนะครับ ห่อใบตองด้วยนะครับ
ไม้ละสิบบาทค่ะ
สิบบาท ลูกชิ้นรสเด็ดด้วยนะครับ
แซ่บๆเลยค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวหมี่ฉีกนะครับไก่ฉีก ก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่นะครับแล้วก็ไก่นะครับ ใส่เป็นกล่องเลยนะครับ มีไก่ฉีก ลาบทอดไส้กรอกอีสาน ชุดละสี่สิบบาทครับ ในไส้กรอก อันนี้ลาบนะครับ ลาบทอดแสนอร่อยเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นร้านดังใน TikTok นะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ โอ้ เด็กชื่นชอบนะครับก๋วยเตี๋ยวนะครับ เด็กสาธิตรามนะครับ กระเพราโบราณก๋วยเตี๋ยวเรือ ฟรีไข่ดาว เคเอ็มสเต็กตลาดกกทครับ ช่วงนี้พ่อค้าแม่ค้าจากกกทก็ย้ายมาขายที่นี่นะครับ ที่นี่ขายดีมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ขายตั้งสิบวันสิบคืนเลยนะครับ สเต็กหมูสเต็กไก่สเต็กปลาดอลลี่หกสิบห้าบาทห้าสิบเก้าบาท ขนมเนยกรอบ ใส่เนยด้วยครับ ตรงโน้นกรอบแล้วนะครับ ด้านหลังนะครับ จากนั้นก็ใส่ถุงกลายเป็นอย่างนี้นะครับ ถุงละยี่สิบ สามถุงห้าสิบนะครับ เตโชเนยกรอบ เนื้อย่าง ไม้ละสิบบาทครับ สิบแถมหนึ่ง โอ้น้ำหวานนะครับ เจริญชา เน้นชานะครับ ชาล้วนๆเลยนะครับ ชาสตรอเบอรี่ ชาลิ้นจี่ ชาพีช ชาแอปเปิ้ล โกโก้ครีมชีส ชาใต้ครีมชีส ราคาก็ สามสิบห้าบาท ห้าสิบบาทนะครับ เค บับ โอ้
แซลมอนดองทะเลดองไหมจ้าแวะดูแวะชมกันก่อนได้นะคะเข้ามาดูมาชมกันก่อนได้เลยจ้า
ทะเลดองนะครับ
กุ้งดองแซลมอนดองทะเลดองไหมจ้าแวะดูแวะชมกันก่อนได้เลยนะคะ เข้ามาดูมาชมกันก่อนได้เลยจ้า แวะดูก่อนได้นะ เข้ามาดูมาชมกันก่อนได้เลย
แมงกะพรุนก็มีนะครับ
ปูม้าเนื้อแน่นๆเลยนะจ๊ะ
หมึกทาโกะทอด King of Octopus ราชาปลาหมึกครับ เลมอนกินดี อ๋อเลมอนจะลูกโตๆเหลืองๆนี่ครับ โอ้
อ๋ออันนี้เลมอนโซดาแก้วนึงค่ะ
โรตีสายไหมอยุธยาครับ ปังเวอร์แม่แอม ปังเวอร์คือให้เยอะมากเลยนะครับ มีแฮมมีพิซซ่า ปังเวอร์แปลว่าไส้เวอร์นะครับ
ไส้ทะลักไส้ทะลัก
ไส้ทะลักไส้ล้นเลยนะครับ ตบท้ายด้วยร้านสุดท้ายครับโซนนี้นะครับ ไมโลรถโรงเรียนครับ โอเคนะครับเกตตี้บอกลาท่านผู้ชมได้เลยครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
โอเคนะครับลาไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับลาไปแล้วลาไปก่อนครับฝากกดติดตามเกตตี้มีโชว์ด้วยนะครับ โอ้กลางคืนติดไฟแสงสีนะครับสวยงามทีเดียวนะครับ ลาไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ